ความมั่นคงของความเป็นมนุษย์ มนุษย์เราทุกๆคนคือผู้ที่ประเสริฐ ให้ทุกท่านทุกคนพากันเข้าใจนะ ให้เรามีความเห็นถูกต้อง เข้าใจให้ถูกต้อง จะได้ปฏิบัติให้ถูกต้อง จะได้เดินตามรอยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้านั้น คือผู้ที่เสียสละ บำเพ็ญพุทธบารมี มี สี่อสงไขย แสนมหากัป เป็นเวลานานมาก หลายล้านปี ได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นครูผู้บอก ผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เราทุกทุกคน เพียงแต่ได้ยินชื่อของพระพุทธเจ้า ก็เป็นบุญเป็นกุศลอย่างหาที่สุดหาประมาณมิได้ ยิ่งได้ประพฤติปฏิบัติก็ยิ่งเป็นบุญใหญ่มีอานิสงส์มาก ให้ทุกทุกคนพากันเข้าใจนะ เรามีตาก็เพื่อจะให้เกิดความฉลาด เรามีหูก็เพื่อให้เกิดความฉลาด เรามีลิ้น กาย ใจ มีสัมผัส มีอายตนะ ก็เพื่อที่จะฉลาด เรามีการเรียนการศึกษาในโรงเรียน นอกโรงเรียน ก็เพื่อให้เกิดความฉลาด